ครับสวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกรายวันในวันเสาร์ที่ 23 ตุลาคม 2564 ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยครับ เพื่อนๆครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกรายวันอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ก็3คู่3ตัวเช่นเคยนะครับเป็นฟุตบอลสเต็ป3ของอาจารย์ คู่แรกก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับนอริชนะครับคู่นี้เตะเร็วหน่อยนะครับ 18:30 น.ของบ้านเราครับส่วนคู่ที่2ก็เป็นเอเวอร์ตันพบกับวัตฟอร์ดครับเตะเวลา3ทุ่มของบ้านเราส่วนคู่สุดท้ายก็เป็นไบรตันพบกับแมนซิตี้ครับเตะ5ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับในค่ำคืนที่ฟุตบอลหลักๆของพวกเรากลับมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับคู่แรกเลยนะครับเชลซีพบกับนอริชฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขาเป็นอย่างไรมากันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านเลยนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเชลซี พวกเขาก็มีชนะวิลล่านะครับเป็นฟุตบอลถ้วย4-3แล้วก็แพ้แมนซิตี้0-1แพ้ยูเวนตุสนะครับฟุตบอลถ้วยครั้งก็1-0ก็กลับมาที่ลีกก็เป็น ชนะเซาท์แฮมป์ตันนะครับ3-1ชนะเบรนท์ฟอร์ด1-0และครั้งล่าสุดนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยครับก็ชนะมันโม่ไปนะครับ4-0ก็เป็นการชนะ4แพ้2นะครับ6เกม6เกมหลังสุดของนอริชครับพวกเขาก็ แพ้ให้กับอาร์เซนอลนะครับ1-0แพ้วัตฟอร์ด1-3แพ้ลิเวอร์พูล0-3เป็นฟุตบอลถ้วยนะครับอันนี้ แล้วก็แพ้เอเวอร์ตันนะครับ2-0เสมอเบอร์ลี่0-0และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอไบรตันครับ0-0เป็นการเสมอ2แพ้4ครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูหน่อยครับเป็นเชลซีชนะ 1-0 เชลซีชนะ 2-1 เสมอ 0-0 เชลซีชนะ 5-3 เชลซีชนะ 3-2 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับวันที่15เดือน7ปี20นะครับปีที่แล้วก็เป็นเชลซีนะครับเปิดบ้านชนะนอริชไป1-0ครับเจอกันทั้งหมด6ครั้งก็เป็นเชลซีชนะไป5แล้วก็เสมอกัน1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับเชลซีเจ้าบ้านครับลงเตะมาแล้ว8นัด ชนะ6เสมอ1แพ้1นะครับได้16เสีย3มี19คะแนนตอนนี้รั้งอันดับ1ของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนนอริชครับลงเตะมาแล้ว8นัดยังไม่ชนะเลยนะครับพวกเขาเสมอ2แพ้6ได้2เสีย16ครับมี2คะแนนเองรั้งอันดับ20ของตารางขณะนี้เลยนะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เชลซีนะครับเป็นต่อ ลูกครึ่งควบ2ขาวนะครับลูกครึ่งควบ2บวก91อยู่ต่อกับเชลซีนะครับก็เสียน้ำ86ครับได้86เสียเต็มส่วนอยู่รองนอริชได้เต็มเสีย91ครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งควบ3ขาวนะครับ2ลูกครึ่งควบ3บวก93อยู่ต่อกับสูงนะครับก็เสียน้ำ85ครับได้85เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย93ครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้เชลซีนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครับครึ่งควบลูกบวก96อยู่ต่อกับเชลซีครึ่งแรกเสียน้ำ88นะครับได้88เสียเต็มส่วนอยู่รองนอริชครึ่งแรกนะครับก็ได้เต็มเสีย96ครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่ลูกควบลูกครึ่งลบ5ครับลูกควบลูกครึ่งลบ85อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย93ส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้85เสียเต็มนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองนอริชไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับฟอร์มของทั้งคู่แตกต่างกันก็จริงนะครับแต่ว่านะครับ แต่สถิติที่เชลซีนะครับปกติเจอกับนอริชก็ ทำได้ดีกว่าตลอดก็จริงนะครับแต่พวกเขามักยิงไม่ขาดนะครับ เวลาแพ้ก็ดูว่าแพ้ไม่ขาดนะครับนอริชนะครับเชลซีก็ชนะนอริชไม่ขาดสักทีนะครับผลต่างกันก็เต็มที่ก็1ลูกนะครับกับราคาวันนี้ให้เชลซีนะครับต่อเป็นต่อสูงถึงลูกครึ่งควบ2ขาวนะครับสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่งควบ3วันนี้อาจารย์มองว่าน่าลองนอริชมากๆครับ2เกมหลังสุดนะครับอาจารย์ที่มองไว้ว่า พวกเขาเริ่มทำได้ดีขึ้นแล้วนะครับทีมนอริชนะครับ2เกมหลังสุดพวกเขาไม่เสียประตูนะครับเสมอเบอร์ลี่ 0-0 แล้วก็เสมอไบรตันได้ 0-0 นะครับอาจารย์ก็ยังมองว่าน่าจะฟอร์มเริ่มเหนียวแน่นขึ้นนะครับระบบทีมก็ดูดีขึ้นอาจารย์ยังมองว่าวันนี้ดูแล้วแพ้ไม่ขาดครับ เต็มที่นะครับเชลซีก็เบียดชนะนะครับ1-0 หรือ2-1แบบนี้ครับไม่น่าจะยิงขาดนะครับนอริชดีไม่ดีมีพลิกเสมอ กลับออกมาได้เลยนะครับวันนี้อาจารย์จึงเลือกว่าให้ลองนอริชดีกว่าครับกับราคาที่เชลซีเป็นต่อนะครับลูกครึ่งควบ2ขาแบบนี้ดูแล้ววันนี้เชลซียิงไม่ขาดแน่นอนครับพวกเขาเพิ่งเตะฟุตบอลถ้วยมาเมื่อ2วันที่แล้วนี่เองนะครับเตะกับมาโม่ที่ชนะมาโม่มา 4-0 นะครับอาจารย์ก็เรียกว่าเตะถี่เหลือเกินนะครับเชลซีช่วงนี้อาจารย์ก็เลยมองว่าวันนี้นะครับ ดูแล้วน่าลองนอริชมากครับดูแล้ว พวกเขาอาจจะยิงไม่เยอะนะครับและบอลเชลซีบางทียิงเม็ดเดียวก็ประคองแล้วนะครับช่วงนี้อาจารย์ก็จึงมองว่าให้ลองนอริชไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่ที่2วันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเอฟเวอร์ตันพบกับวัตฟอร์ดนะครับเตะเวลา 3 ทุ่มของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้เริ่มกันที่เจ้าบ้านเอเวอร์ตันนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของพวกเขา ก็มี ชนะเบอร์ลี่นะครับ3-1 แพ้วิลล่า3-0ครับแล้วก็มาเตะฟุตบอลถ้วยนะครับ แพ้จุดโทษให้กับควีนปาร์คนะครับ8-7 ชนะนอริช2-0 เสมอแมนยู1-1 และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับแพ้ให้กับเวสต์แฮมนะครับ0-1ครับเป็นการชนะ2เสมอ1แพ้3ส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดของวัตฟอร์ดครับพวกเขาแพ้วูฟ0-2นะครับชนะนอริช3-1เป็น แพ้สโต๊กนะครับ1-3 ในฟุตบอลถ้วยครับแล้วก็เสมอนิวคาสเซิล1-1 แพ้ลีด1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับ0-5 เป็นการชนะ1เสมอ1แพ้4นะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูครับก็เป็นวัตฟอร์ดชนะ 1-0 เอเวอร์ตันเสมอวัตฟอร์ด 2-2 วัตฟอร์ดชนะ 1-0 เอเวอร์ตันชนะ 1-0 เอเวอร์ตันชนะ 2-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อวันที่1เดือน2ปี20ปีที่แล้วนะครับก็เป็นเอเวอร์ตันบุกไปชนะวัตฟอร์ดได้3-2นะครับเจอกันทั้งหมด6ครั้งก็เป็นเอเวอร์ตันชนะไป3วัตฟอร์ดชนะไป2แล้วก็เสมอกัน1ครั้งนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับ เจ้าบ้านเอเวอร์ตันครับลงเตะมาแล้ว8นัดชนะ4เสมอ2แพ้2ครับได้13เสีย9มี14คะแนนรั้งอันดับ8ของตารางขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนวัตฟอร์ดครับลงเตะมาแล้ว8นัดชนะ2เสมอ1แพ้5ได้7เสีย15ครับมี7คะแนนรั้งอันดับ15ของตาราง รั้งอันดับ16ของตารางขณะนี้นะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เรทเปิดมาวันนี้นะครับให้เอฟเวอร์ตันนะครับเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวนะครับครึ่งควบลูกบวก96อยู่ต่อกับเอฟเวอร์ตันนะครับก็เสียน้ำ91ครับได้91เสียเต็มส่วนอยู่รองวัตฟอร์ดนะครับได้เต็มเสีย96ส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่2ลูกครึ่งลบ10นะครับ2ลูกครึ่งลบ90อยู่ต่อกับสูงนะครับก็ได้เต็มเสีย98ส่วนอยู่รองต่ำได้90เสียเต็มนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่เอเวอร์ตันนะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวเสมอควบครึ่งบวก96อยู่ต่อกับเอเวอร์ตันครึ่งแรกเสียน้ำ88นะครับได้88เสียเต็มส่วนอยู่รองวัตฟอร์ดครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย96ส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกลบ5ครับ1ลูกลบ87อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกได้เต็มเสีย95นะครับส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกนะครับได้87เสียเต็มนะครับนี่คือ45นาทีนะครับอาจารย์ขออนุญาตเพื่อนๆสมาชิกไว้นะครับขอแจ้งไว้ทุกๆวันนะครับเพราะว่ามีสมาชิกก็ไลน์ส่วนตัวถามอาจารย์ทุกๆวันเลยนะครับว่าทางขวามีไว้ทำอะไรทางซ้ายมีไว้ทำอะไรนะครับก็ ทางขวามือนะครับจบ45นาทีปุ๊บได้เสียเคลียร์บิลกันไปเลยนะครับส่วนทางซ้ายมือต้องรอ90นาทีจบถึงได้เสียกันไปนะครับส่วนน้ำดำกับน้ำแดงเป็นอย่างไรครับก็อาจารย์ขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับส่วนน้ำแดงแบบนี้ถ้ากดปุ๊บก็ได้เต็มอย่างเดียวนะครับแล้วก็เสียตามตัวเลขที่โชว์ส่วนน้ำดำๆแบบนี้นะครับก็กดแล้วได้ตามตัวเลขแล้วก็เสียเต็มนะครับจะได้รับทราบไปพร้อมๆกันครับเวลา เพื่อนๆสมาชิกกดแล้วก็จะได้ไม่ผิดพลาดนะครับทางขวาก็45นาทีทางซ้าย90นาทีนะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองวัตฟอร์ดดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่ก็เป็นเอเวอร์ตันที่ทำได้ดีกว่าก็จริงนะครับตอนนี้อันดับของเอเวอร์ตันอยู่อันดับ8นะครับส่วนวัตฟอร์ดช่วงนี้ก็ต้องหนีดิ้นรนหน่อยนะครับว่าอยู่หลังอันดับ16ของตารางขณะนี้ครับแต่ว่านะครับอาจารย์มองเอเวอร์ตันนะครับช่วงหลังมานี้นะครับฟอร์มของพวกเขา ดูแผ่วๆลงไปเยอะเลยนะครับช่วงหลังนะครับก็ยิงประตูมักไม่ค่อยได้นะครับมี2นัดหลังสุดพวกเขาเสมอ1แล้วก็แพ้ไป1นะครับวันนั้นแพ้คาบ้านให้กับเวสต์แฮมเลยนะครับส่วนฟอร์มของวัตฟอร์ดนะครับ3เกมหลังสุดที่อาจารย์มองนะครับพวกเขาเสมอ1แล้วก็แพ้ไปถึง2นัดนะครับกับสถิติที่เจอกันก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับ ผัดกันแพ้ชนะกันไปเรื่อยนะครับเอเวอร์ตันชนะไป3แล้วก็วัตฟอร์ดชนะไป2เสมอกัน1ครั้งนะครับวันนี้นะครับเรทเปิดมาให้เอเวอร์ตันเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวนะครับสูงต่ำเปิดที่2ลูกครึ่ง-10แบบนี้อาจารย์มองว่าวันนี้นะครับวัตฟอร์ดมีโอกาสนะครับมีโอกาสที่จะบุกไปยันเสมอได้อยู่เหมือนกันนะครับช่วงหลังว่าวัตฟอร์ดก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีขึ้นมาหน่อยๆนะครับยังไม่ถึงกับแย่และซะทีเดียวนะครับโอกาสวันนี้ถ้าแพ้ก็ดูแล้วแพ้ไม่เยอะนะครับแพ้แล้วแพ้ไม่ขาดครับอาจารย์แต่ว่าอาจารย์มองว่าโอกาสที่จะเสมอกันในเวลาวันนี้เป็นไปได้เยอะจริงๆนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองวัตฟอร์ดไปดีกว่าครับคู่นี้ ส่วนคู่สุดท้ายวันนี้นะครับเราพบกันที่ เป็นไบรตันพบกับแมนซิตี้นะครับเตะดึกนิดนึงครับก็เป็นเตะเวลา 5 ทุ่มครึ่งของบ้านเรานะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มของทั้งคู่นะครับก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้พวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างครับเริ่มกันที่เจ้าบ้านไบรตันนะครับฟอร์ม6นัดหลังสุดของไบรตันครับพวกเขาก็ชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับ1-0ชนะเลสเตอร์2-1ชนะสวอนซีนะครับในฟุตบอลถ้วย2-1เสมอพาเลซครับ1-1เสมออาร์เซนอล0-0และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอนอริช0-0นะครับเป็นการชนะ3เสมอ3ครับส่วนฟอร์ม6นัดหลังสุดนะครับของแมนซิตี้ครับท่านก็มองว่าพวกเขาชนะวีคอมนะครับที่ฟุตบอลถ้วย6-1ชนะเชลซี1-0แพ้ปารีสนะครับ2-0ในฟุตบอลถ้วยแล้วก็ กลับมาเสมอลิเวอร์พูล2-2ชนะเบอร์ลี่นะครับ2-0และกลับมาเตะฟุตบอลถ้วยอีกครั้งชนะคัพบุ๊กไปนะครับ5-1ครับเป็นฟุตบอลถ้วยก็เป็นการชนะ4เสมอ1แพ้1นะครับกับสถิติที่เคยเจอกันมานะครับย้อนไปดูก็เป็นแมนซิตี้ชนะ 1-0 แมนซิตี้ชนะ 4-1 แมนซิชนะ 4-0 แมนซิชนะ 5-0 แมนซิตี้ชนะ 1-0 และครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันนะครับวันที่19เดือน5ปี 21เป็นไบรตันนะครับเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไป3-2ครับเจอกันทั้งหมด6ครั้งเป็นแมนซิตี้ชนะไป5ครั้งและไบรตันชนะได้1ครั้งนะครับ ส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่ครับ เจ้าบ้านไบรตันครับลงเตะมาแล้ว8นัดชนะ4เสมอ3แพ้1ครับได้8เสีย5มี15คะแนนรั้งอันดับ4ของตารางขณะนี้ครับส่วนแมนซิตี้ครับลงเตะมาแล้ว8นัดชนะ5เสมอ2แพ้1ได้16เสีย3มี17คะแนนรั้งอันดับ3ของตารางขณะนี้ครับ อันดับติดกันเลยนะครับส่วนราคาคู่นี้ออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้แมนซิตี้ครับเป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบ10นะครับลูกควบลูกครึ่งลบ93อยู่ต่อกับแมนซิตี้ครับ ได้น้ำ98นะครับได้เต็มเสีย98ส่วนอยู่รองไบรตันครับได้93เสียเต็มครับส่วนสูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งบวก10นะครับ2ลูกครึ่งบวก90อยู่ต่อกับสูงนะครับเสียน้ำ82ครับได้82เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำได้เต็มเสีย90ครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาให้แมนซิตี้นะครับเป็นต่อครึ่งลูกลบ10ครับครึ่งลูกลบ90อยู่ต่อกับ แมนซิตี้ครึ่งแรกนะครับได้เต็มเสีย98ครับ ส่วนอยู่รองไบรตันครึ่งแรกได้90เสียเต็มนะครับส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่1ลูกขาวครับ1ลูกบวก95อยู่ต่อกับสูงครึ่งแรกนะครับเสียน้ำ87ครับได้87เสียเต็มส่วนอยู่รองต่ำครึ่งแรกได้เต็มเสีย95นะครับราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองไบรตันไปดีกว่าครับวันนี้อาจารย์มองจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับแมนซิตี้ถึงจะดูว่าเป็นทีมใหญ่กว่าก็จริงนะครับดูแล้วจะร้อนแรงหน่อยก็จริงครับแต่ว่าไบรตันนะครับพวกเขาเล่นได้เหนียวแน่นมากๆนะครับช่วงหลังๆมานี้ถือว่า ขึ้นไปอยู่ top four เลยนะครับช่วงนี้ก็อาจารย์มองว่านะครับวันนี้แมนซิตี้นะครับบุกมาเยือนเป็นต่อถึงลูกควบลูกครึ่งลบ10แบบนี้สูงต่ำเปิดมาที่2ลูกครึ่งบวก10มองว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองไบรตันมากๆนะครับกับสถิติที่เคยเจอกันเป็นแมนซิตี้ที่ทำได้ดีกว่าก็จริงนะครับแต่นัดล่าสุดนะครับเมื่อวันที่19เดือน5ปี21ที่ผ่านมาเป็นไบรตันนะครับที่เฉือนชนะแมนซิตี้ไป3-2สุดมันเลยนะครับวันนี้ก็เช่นกันครับอาจารย์มองว่าแมนซิตี้ไม่น่าจะยิงขาดนะครับพวกเขาเตะฟุตบอลถ้วยมาหมาดๆนะครับเมื่อ2วันที่แล้วเองนะครับอาจารย์ก็ยังมองว่าเตะถี่เกินไปครับช่วงนี้วันนี้ก็อาจจะ rotation นักเตะหน่อยนะครับอาจารย์มองว่าวันนี้ไบรตันไม่น่าจะแพ้ขาดครับถึงจะแพ้ก็เต็มที่ก็แพ้เบียดนะครับดีไม่ดีมีบุก มีนะครับทำเซอร์ไพรส์นะครับ มียันเสมอได้เลยนะครับในเวลาอาจารย์จึงมองว่าวันนี้ดูแล้วน่าลองไบรตันมากครับกับราคาให้แมนซิตี้เป็นต่อลูกควบลูกครึ่งลบ10แบบนี้นะครับจึงเลือกว่าให้ลองแมนซิตี้ไปครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ลองนอริชให้ลองวัตฟอร์ดและให้ลองไบรตันไปครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับส่วนท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันไปได้ที่ @copa789 นะครับอาจารย์กล้าการันตีครับเว็บดีมั่นคง 100% นะครับฝากถอนรวดเร็วเป็นระบบ auto แล้วนะครับ แจ้งฝากถอนได้เลยนะครับด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องผ่านแอดมินนะครับส่วนท่านไหนนะครับที่อยากได้คู่บอลแบบ VIP หรืออยากเข้ากลุ่ม VIP บวกของอาจารย์หรือว่าอยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์แบบ VIP ก็แอดไลน์กันมาได้ที่ kendo koty789 ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ VIP ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับ แอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ป3หลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ